สวัสดีค่ะ ถึงแล้วเด้อ ให้ดูคนเก่ง ให้ดูคนเก่ง คนเก่งค่ะสบายมาก
ก็เปิดตัวกับโบแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ
พอแล้วพอไปทีแล้วเป็นแบบ
ทำไมกล้องแม่หน้าเล็กจังเลย
สวย อ้ำแน่นอน
นี่
หนูสวยหรือกล้องไม่สวย
เข้า
น่าจะกล้องแม่
นายกล้องไม่สวย หนูสวย หนูสวยขึ้นค่ะ เริ่มเป็นสาวพี่น้องวัยทีน สาววัยทีนก็เริ่ม
อ้วนขึ้น
สวยขึ้น แต่ว่าสวยได้แม่ นั่น
ฝันว่า
มันเป็นนำกล้อง
แต่งงานนำกัน แม่พ่อนกพี่ตั้มแต่งงานนำกันแล้วบัดนี้
เป็นที่กล้อง
อัน
ดูความน่ารัก Say hello
พอจะแต่งงาน
Say hello
เรียนงานที่เขาไปนำกัน
มีท่าประจำ
แม่เริ่มจะลืมแล้ว
แล้ว พ่อสิไปงานต่อคือสิไปงานไผนี่ล่ะที่ไปงานข้างนอก
ใช่ไหม ถ้าเธอไม่สวยต้องมีการ say hello
ก็เลยตอนนกบ่ได้ไปนำก็เลยบอกว่าแยกย้ายกัน
น่ารักน่ารัก คนสวย คนเก่งของแม่
ก็ล่ากันแล้วล่ะ บัดนี้นางก็เลยล้ม
ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆอยากหัวกวนลูก
ล้มหัวไปนอกกับประตู พื้นประตูบ้านที่มันเป็นคู่เหล็กนะ